ไม่มีคุณยายก็ไม่มีคุณแม่ คุณยายเปรียบเสมือนคุณแม่ เราต้องดูแลท่านให้ดีนะครับ ไม่มียายก็ไม่มีแม่ ไม่มีแม่ก็ไม่มีเรา เราเกิดมาเป็นคนอย่าไปเกลียดชังคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายญาติพี่น้อง เราอย่าไปเกลียดชังญาติพี่น้อง อาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่เราก็อย่าลืมให้อภัยกันและกันนะครับ เราเกิดมาเป็นคนเน้นเลยครับว่าต้องกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณของเราทั้งหมดนะไม่ว่าใครก็ตามนะบางคนอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่ก็เคยช่วยเหลือเรา เราก็ไม่ควรที่จะไปเนรคุณเขานะครับ เราควรที่จะหาทางตอบแทนบุญคุณของคนที่มีบุญคุณกับเรานะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้กินข้าวกับยายครับยายให้หลานกินก่อน ผมกินอิ่มแล้วนะครับนะผมกินข้าวอิ่มแล้วนะกับข้าวนี้ป้าเพลินเอามาให้นะครับ ก็ยายให้ผมกินก่อนครับคนละถ้วย <laughs> หลังจากที่ผมกินอิ่มแล้วปุ๊บ เอ้า ยายก็กินครับ ตอนแรกผมก็งงว่ากินด้วยกันยายบอกว่ายังไม่หิวครับพอผมกินอิ่มยายหิวเลย <laughs> นี่แหละฮะความรักความยิ่งใหญ่ที่คุณยายมีให้ผมตั้งแต่เล็กแต่น้อย จนมาถึงทุกวันนี้ครับ กินข้าวครับ ให้หลานกินอิ่มก่อนนะยายค่อยกินนะครับ ความรักของคุณยายยิ่งใหญ่นะครับ แม้จะอายุเยอะแล้ว แต่ก็เนาะซาบซึ้งครับให้เรากินอิ่มก่อนยายค่อยกินครับ ให้กินพร้อมกันนี่ไม่กินฮะยายกลัวเราไม่อิ่ม นี่ก็รักคุณยายครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีเงินให้คุณยายนะครับกราบขอโทษคุณยายด้วยครับ เดี๋ยวนะมีเงินก่อนเนาะคุณยายเนาะคุณยายอายุจะร้อยปีแล้วนะฮะมีความสุขมากครับที่ได้เห็นหน้ายาย เห็นยายมีความสุขเราก็มีความสุขครับ ความสุขอยู่ใกล้ๆตัวครับ